สวัสดีครับผม ตอนเย็นๆครับผมมาหยอดน้ำกรดก็ เอาคืนมาให้ดูด้วยครับผม พอดีติดภารกิจครับผมอยู่กับสวนยางช่วงนี้ครับผม มาชมครับผมนี่นะ เป็น15หลักชุด15หลักครับผม นี่ครับผม ไก่ออกพรรษาแล้วครับผม อีกไม่กี่เดือนนะครับเนาะ ท่านที่ชอบต่อไก่ ก็ เป็น ทองเหลืองครับผม มีรังเก็บชุด15หลักครับผม สอบถามเข้ามาได้พูดคุยกันได้ครับผม ดูรายละเอียดครับผม2ชุด รังเก็บครับผมพร้อมรังเก็บ ก็พอดีเล่นครับผม15หลักมันจะไม่ยุ่งครับผม ถ้าเป็น25หรือ30ก็ได้ครับผม แต่ตอนมันติดไก่แล้วมันพันครับผม เวลาไปต่อก็ ตัวนี้เป็นของไก่บ้านก็ได้นะครับนะ ไก่อกไก่โจนบ้านเรานี่แหละดักได้หมดครับผม เผื่อจับไก่กินไม่ได้ก็ อันนี้ปักเลยครับผม มาสาธิตครับผม รีวิวให้ชม แกะครับผม15หลักครับผม ปักง่ายกับปักง่ายครับผม ตัวนี้ขออนุญาตวางไว้ก่อน ก็แกะครับผม วิธีแกะก็ดึงรังคืนอันนี้รังเก็บครับผม อันนี้เป็นตัวเก็บนะ บางทีหลายท่านคงรู้จักกันแหละแต่ว่าตัวนี้เป็นรังเก็บเป็นที่เก็บแล้วผม ดันเอ็นให้มันอยู่ทรงให้มันเป็นวงกลมอย่างนี้ครับผมเนาะเข้าใจนะครับเนาะ พอมันหายก็คล้องคอเข้าไปเลย จะอยู่อย่างนี้ครับผม15หลัก นี่ครับผมมาดูใกล้ๆ เผื่อมันสะท้อนแสง แล้วก็ ห่วงตัวเอสครับผมตัวนี้ ทองเหลือง แบบใหญ่ครับผม แข็ง นี่ครับผมนะ ชุดหลักเดียวหลักแรกครับผมออกอย่างนี้ครับนะ ตัวนี้ความกว้างอยู่ที่ 4.5 นิ้วครับผม4 นิ้วครึ่งนะครับ ถ้ามันใหญ่กว่านี้ เป็นคืน รอบไก่ครับผมนะ ถ้าชอบใหญ่กว่านี้เอา5 นิ้วหรือ6 นิ้วก็ทำได้ครับผม ก็ สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้แล้วแต่พื้นที่เนาะบางที หลัก ความหลักนี่มันสั้นเนาะครับเนาะบางทีพื้นที่แต่ละที่มัน ดินมันทรุด อันนี้ปักดินแข็งเนี่ยมันก็จะพอดีครับผม นะปักให้ดูครับผมบางทีดินลึกๆก็ต้องใช้หลักลึกครับผมหลักสูงๆอ่ะมาชม จะปักก็ สมมติว่าน้องไก่อยู่ตรงนี้ครับเนาะน้องไก่อยู่ตรงนี้ก็ปักประมาณนี้ครับผม รูปแบบที่วางไก่ คืนชนครับผมตีด้านหน้า แล้วก็ปล่อยทางเข้าครับผมนี่นะตามที่ผมวาดไว้นี่แหละ นี่ผมนะนี่จะอยู่อย่างนี้ อันนี้เป็นน้องไก่อยู่อย่างนี้ ตอนนี้ปล่อยให้เข้าก่อน เวลาเขาไอ เล่นกันแล้วก็เขาก็ ไม่สนใจคืนแล้วก็ผมทีเนี้ยแล้วเขาก็เอาเลยครับผม นี่ครับปักดูครับผม นี่ ดินแข็งครับผมจะอยู่อย่างนี้ครับผมดินทรายบ้านบ่าวบึงกาฬจะเป็นดินทรายครับผม หน้าแล้งก็เสียบได้ครับผมเนาะเสียบได้เพราะว่ามันแข็ง ปักนี้ครับผม เฉียงๆหน่อย นี่ก็เผื่อตัวข้างหน้าด้วยครับผมเนาะข้างหน้าตัวนี้ เผื่อมัน ถ้าปักอย่างนี้มันห่าง มันห่างมันก็ไปได้ครับผมเวลาวิ่งเนาะ หรือมันขึ้นอย่างนี้ ต้องปักชิดๆอย่างนี้ครับผม ปักชิดๆครับผม นี่ ปักเฉียงๆหน่อยครับผม ได้อยู่ นี่ครับผม ดินแข็งนะผมนะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้15หลักปักง่ายครับผมปักง่าย ปักง่าย เก็บง่ายด้วยครับผม อันนี้ยังสูงอยู่ เพราะดินมันแข็งครับผมต้องปักลงให้มันอยู่ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือคร่าวๆให้ดูครับผม15หลักนะครับนะ อันนี้คือใหม่ๆเลย เสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วทำเรื่อยๆครับผมทำอยู่แต่ว่าช่วงนี้ ติดภารกิจกับสวนยางอยู่ ไก่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ชมครับผม ก็จะถ่ายลงอยู่ครับผม เกินวันสองวันหรอกครับผมยุ่งๆอยู่กับสวนยางเพราะเปิดกรีดใหม่ครับผม นี่ครับจะอยู่อย่างนี้แหละ ถ่ายด้านบนถ่ายด้านนี้ไป FC ดู สวยครับผมปักสวยๆให้ชม แล้วก็ดูความกว้าง ขึ้นสูง แล้วอีกชุดหนึ่งก็ ถ้าว่าน้องไก่อยู่นี่นะผมเนาะปักตรงนี้ ชุดหนึ่งก็เป็นคืนทางก็ได้ครับผม สามารถเป็นคืนทางก็ได้ ปักทางที่ว่าเขาจะมาครับผมน้องไก่ที่ว่าเขาจะมาหาตัวนี้ครับผมตัวล่อ นี่ผมนะ ดูครับผม เป็นหลักทองแดง นี่ผม ใช้บ่อยๆก็ไม่ขึ้นสนิมครับผมแต่ไม่ใช้นานก็ไปเสียบดินแป๊บเดียวมันก็ เงาเหมือนเดิมครับผม เนี่ยการพันนะผมนะละเอียดเนาะ แน่นครับผม ตัวนี้ก็ เส้นใหญ่เพื่อ มันพันครับผมมันจะได้แกะง่ายสะบัดสะบัดก็ออกได้ครับผม ถ้าเส้นเล็กๆนี่ ยุ่งเลยแกะไม่ได้ครับผมแต่15หลักเนี่ยใช้ง่ายครับผมแนะนำตัวนี้ครับผม15หลัก ก่อนนี้ครับผม แกะให้ดูเลย ที่แกะครับผมแล้วก็วิธีเก็บ ไก่โจ้นบ้านเรานี่เสร็จเลยนะผมนะถ้าจับยากๆนี่ก็ คืออันนี้วางแล้วก็ คืนกลางแล้วก็ ไล่เข้าเลยครับผมนี่ วิธีจับครับผม15 หลัก ห้ามจับข้างล่างนะตามที่ผมเคยบอกกันแล้วครับถ้าจับตรงนี้ จับได้ครับผมเฉพาะคนที่ชิน แต่คนไม่ชินห้ามไปจับแล้วก็ เอาออกมาอย่างทีละอันอย่างนี้นะครับนะโดนเลยยุ่งครับผมมันจะยุ่งต้องจับอย่างนี้ข้างบน นี่อีกวิธีนึงครับผมสลับฟันปลาเดี๋ยวมาให้ชมครับผม เผื่อบางท่านยังไม่รู้จักนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับพูดคุยกันได้กับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผม ทำเองครับผมทำเองทั้งหมดเลย ใกล้ออกพรรษาแล้วอีกไม่กี่เดือนครับผม2 เดือนกว่าๆนะครับเนาะ เดี๋ยวสลับฟันปลาให้ดูครับผม วิธีสลับฟันปลาก็อันนี้มาดูครับผม ดูใกล้ๆ สว่างพอไหมตรงนี้ นี่ครับผม สลับฟันปลาเนี่ยมาอยู่ข้างบนนะ แล้วนี่ครับผมนี่ ระยะห่างก็ที่ผมบอกละฝ่ามือนึงครับผมเนี่ย ฝ่ามือเนาะระยะห่างของหลักครับผม แล้วก็อีกอันนึง จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับผม อยู่ฝ่ามือนึง ความกว้าง ก็ปักอย่างนี้ครับผม เพราะว่ามายังไงก็โดนครับผม ถ้าขาเข้ามาอย่างนี้ก็โดนขานี้อีกขานึงก็โดนขานี้ครับผมตัวนี้ไม่รอดครับผม15 หลักยังไงปักด้านหน้าเป็นคืนทางก็ได้ครับผมคืนทาง แล้วแต่คนปักบางคนก็ปัก เต็มเลยครับผมแล้วแต่ ว่าตอนไปปักใบไม้ไม่ต้องไปกวาดมันนะผมให้มันเป็นธรรมชาติไปเลย แล้วก็นั่งไกลๆหน่อย ไม่ต้องไปแอบมองเขาครับผมเวลาเขาจะเข้ามันจะอายครับผม รอฟังเสียงเอาอย่างเดียว นี่ครับผมเสียงไก่หยุดขันแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วใช่เลยครับผม สังเกตง่ายๆครับผม บางทีก็จะมีสิ่งอื่นมาด้วยครับผม จิ้งจอกอย่างนี้ก็ได้ครับผมจิ้งจอก กลัวเขามากินน้องไก่ก็ต้องระวังครับผม เพราะเขาจะมาคู่กันกระรอกกระแตมีหมดแล้วครับผมนก ฟานเก้งมีหมดแล้วครับผม ไก่นี่สุดยอดครับผม ขันขึ้นนี่ถ้าตัวไหนมันหมานเนี่ย เก้งกวางเข้ามาเลยครับผม นี่ก็จะอยู่อย่างนี้ครับผม สมมติว่าเป็นทางไก่เนาะกอไผ่สองข้าง ยกขึ้นสูง กอไผ่สองข้างก็ปักเลยครับผม สมมติว่าฝั่งนี้เป็นกอไผ่ กอไผ่ ก็ปักมิดกอไผ่เลยครับผมอีกด้านหนึ่งก็มิดกอไผ่ ดูใกล้ๆครับผมความห่าง เวลาเขาเดินมาเนาะ ไก่ก็จะมีสองขาใช่ไหมมันก็จะไปอย่างนี้ก็โดนครับผม นี่โดนถ้ามันไปอย่างนี้ตัวนี้นี่ก็โดนตัวนี้ครับผม แต่ ไก่โจรบ้านเรานี่ก็เสร็จเลยครับผมเนี่ย เพราะว่าอกเขาสูงไก่โจรมันจะสูงครับผม แต่ว่าถ้าเป็นไก่ต่อ ไก่แจ้มันจะต่ำครับผม ถ้าเดินมาอกโดนอกก่อน มันจะไม่โดนครับผมอีกขาหนึ่งก็จะไปโดนตัวนี้ครับผมประมาณนี้ อ่ะโอเคครับผมฝากแค่นี้ครับผม พอดีทำธุระเดี๋ยวฝนมาครับผมอ่ะโอเคครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกับบ่าวบึงกาฬนอนนาครับผมขอบคุณครับ